บ้านซุ่มก็หน่อยถือศาสนาคริสต์มื้อนี้พากันมาฟังเทศน์หลายว่าซั่น ข้าเจ้าบ่เว้าให้บ่มาฟังเทศน์แต่ก่อนก็เว้าอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวนี้เศร้าเว้ากันแล้วว่าซั่น แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นไปวัดไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ได้ มีเรื่องแปลกประหลาดเมื่อสามปีผ่านมา ยายคนหนึ่งผัวแกตาย ผัวแกตายไปสามปีเหมือนกับเศรษฐีเนี่ย แกก็เข้าโบสถ์เข้าเชิญวันสบาโตวัน holiday วันคริสต์มาสวันอีสเตอร์ทางศาสนาคริสต์ แต่ไม่รู้จักภาษีภาษาทางศาสนาพุทธไปทำบุญหาผัว ในวันหนึ่งก็ฝันเห็นผัวมา ผัวมาต่อว่าว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนำกันกับพ่อมีอยู่เจ้าเป็นหยังจังบ่ให้ข่อยได้อยู่ได้กินนำแน่จะแม่นข่อยทุกข์ข่อยยากข่อยอึดข่อยอยากบ่มีกินมีนุ่งมีถือเจ้าซะบ่เฮ็ดบุญให้ข่อยแน่ เมียก็บอกว่าเฮ็ดอยู่เรื่อยยามใดเพิ่นประกาศวันสบาโต holiday ข่อยก็เข้าโบสถ์เข้า church เข้าวัดอยู่เรื่อย ผัวเลยว่าข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้ คันเจ้าฮักเจ้าแพงข่อยเจ้าล่องเอาไป ทานน้ำยาคู่เหลืองๆนี่เด้อ เทื่อได้ ผู้หญิงคนนี้แก่ๆแล้วนะแกตื่นขึ้นมาแกก็นึกแปลกใจ แต่ความคิดถึงผัวสุดที่รักที่เคยอยู่ร่วมกันมาก็หนีจากบ้านไปหาหมู่ที่เคยโรงเรียนนำกันอยู่ในเมืองเป็นชาวพุทธไปเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยพาไปทำตัวผ้าเฮ้าไปเอ็ดแด้เพิ่นว่าเขาเจ้าเป็นผู้ไทยเด้ เอ็ดเนียวไดอันบังสกุลเอ็ดกินเอ็ดท่านว่าภาษาผู้ไทยจังซี่นะใครจะว่าผู้ไทยอยู่กลางข้างเมืองร้อยเอ็ดคนฟังบ่เถอะเขาเจ้าเป็นผู้ไทย คนนี้ก็พาไปทำบุญอาหารหวานคาแล้วก็ซื้อผ้าจีวรเนี่ยไปถวายพระท่านก็ ให้พรแล้วก็กรวดน้ำผู้หญิงคนนี้แกเข้ามาแกไม่ได้เชื่อหรอกแต่แกทำด้วยความรักผัวของแก หลังจากนั้นในคืนนึงแกก็ฝันเห็นผัวแกมาหา อ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่เหมือนเก่าเสื้อผ้าสมบูรณ์มีน้ำมีนวลแต่ก่อนเห็นแต่จ้อยจอยมา บอกว่าข่อยได้เบิดบางทีเจ้าเฮ็ดให้ข่อยได้อยู่ได้กินมีเหือมีแห้งเสื้อผ้าก็มีนุ่งดีๆให้เจ้าเฮ็ดอีกเด้อเฮ็ดอีกเฮ็ดคือเก่า ยายซื้อเฮ็ดให้แต่ข่อยพ่อแม่เจ้ามีเจ้าก็เฮ็ดหาในเด้อ ยายคนนี้แกขยันใหญ่เลย ไปวัดอยู่เลยเอาไปมาให้บ้านเดียวกันก็ฝันคือกันอีกบ้านในหลายคน มีอีกซุ่มหนึ่ง มาบอกลูกได้กินแต่ขี้คนดอกกูว่าซั่น มึงมึงเฮ็ดบุญให้กูเนี่ยกูได้กินแต่ขี้คนดอกว่าซั่นแล้วก็คือสิแม่นกินอาหารฝรั่งบางส่งขี้คนดอกคนแต่ว่ากินข้าวเหนียวพวกศาสนาคริสต์ศาสนาฝรั่ง หลังจากนั้นชาวบ้านนั้นเขาไม่อายกันเลย เขาก็รู้จักไปวัดรู้จักฟังเทศอาจารย์สมภพนี่เทศดีเขาฟังในวิทยุอยากเห็นโต ซื้อที่ดินถวายวัดอย่างอย่างวันนี้ที่ทำบุญอุทิศให้คุณแม่สมพงษ์แก่นจันทร์ สองพัน บาทเมื่อ ออกพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวคริสต์บ้านหนึ่งเหมารถกันมาเต็มมาทำบุญอาตมาว่าเอ๊ะคนแปลกหน้า ขาบก็บ่อยากเป็น ย่ามูขาบโตผันเงยขึ้นย่ามูบ่ทันได้ขาบบ่จบโตผัดขาบเป็นกูจู่กลางจางแนวใดหนอไทยบ้านเนี่ยคือขาบก็บ่อยากเป็นว่าได้แท้เขาเจ้าถือศาสนาคริสต์ เหมารถมาจังหัน อาจารย์สมภพ พอฉันเสร็จเทศให้ฟังแล้วอาตมาก็ถามอยู่บ้านใดพอออกไม่ออกเขาเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังบ่เคยเข้าวัดอยู่บ้านศาสนาคริสต์แล้วก็เอาเทปไปฟังเยอะมีคนหนึ่งกลับไปแล้วแกส่งเงิน มาทำบุญซื้อที่ดินด้วยตั้ง หมื่นห้าพัน บาทชาวคริสต์อันนี้เล่าให้ฟังว่าเรื่องในโลกนี้ก็ดีเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังในตำรับตำรานั้นก็ดี เป็นเรื่องที่เราควรจะคิดในเรื่องโลกนี้กับโลกหน้าผู้ที่ล่วงลับไป การกระทำบุญชนิดที่สูญเปล่า เราได้ทำมานานแล้ว อาตมาไปประเทศอินเดียห้าหกครั้งสภาพทำบุญให้คนตายแบบประเทศอินเดียก็ยังให้เราเห็น ในประเทศอินเดียนั้นพอถึงฤดูสลทะเขาแจกข้าวหมู่ เบิดปีเนี่ยเขาจะมีมือแจกข้าวน้ำกันทั่วประเทศ ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เวลาเดือนสลทะเดือนสิบ เดือนสิบเดือนเก้าดับไปหาเดือนสิบฤดูนี้เป็นฤดูที่หาอาหารได้สบายมาตอนมาห้อมปูปลากบเขียดหาได้ง่ายพ้นหมากหากไม่สุก ชาวอินเดียคิดถึงคนตายเขาจะหาบอาหารหวานข้าว ลางไหลกันไปกองพเนินเทินทึกในป่าช้าไปบอกว่าไม่ไม่ไม่กองไปคือแต่เฮาเฮ็ดบุญ แต่เฮาเฮ็ดบุญเอามาให้ยังคู่แล้วยังบ่แล้ว ลางคน ย่านบ่ฮอด เฮ็ดเป็นผ้าเอิ้นว่าผ้าเว้น ความจริงบ่ต้องเฮ็ดเลยผ้าเว้นอันนั้นเป็นเรื่องของพราหมณ์ แต่เฮาในย่านบ่ได้คือเฮ็ดเป็นอะไรอีกเทิงเว้นพร้อมเทิงเอามาถวายพระพร้อม ชาวอินเดียเขาเอาไปกองกองไว้ ที่นี่เฮ็ดจังได พระสงฆ์องค์เจ้าสมัยก่อนบ่มีวัดหลายจังสิในประเทศอินเดียวัดอดอยากเพราะว่าชาวพุทธนั้นเป็นศาสนาใหม่เกิดมาท่ามกลางศาสนาพราหมณ์ที่กำลังเจริญ พวกนักบวชพราหมณ์ได้หลอกลวงชาวบ้านตายไปแล้วถึงวันดีคืนดีต้องเอาอาหารดีๆมากองกันในป่าช้า ทีนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าบวชมาในศาสนาพุทธวัดไม่มีมาก พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายป่าช้านั้นเป็นสวนดอกไม้แห่งพระอริยเจ้าสวนดอกไม้แห่งพระอรหันต์ลางคนพ่อแม่ตายเฮ็ดเฮือนบอกไงไห้อยู่ป่าช้าพระก็ถือโอกาสไปนอน ไปอาศัยอันเฮือนตูบป่าช้า เวลาคนตายเขาเอาผ้าห่อคนตายมาทิ้งพระก็ไปเอาผ้าที่ห่อศพเนี่ยเอามาต้มเอามาตัดมาย้อมเอามาทำเป็นจีวรมันบ่มีผ้าคนบ่ท่านให้เป็นผืนพอถึงฤดูสลทะเดือนเก้าดับเดือนสิบเขาเอาอาหารมากอ งพระไปบิณฑบาตยากฝนตกแน่หากินก็อึดเห็นอาหารดีบาดนี่กองเต็มที่ปราสาท พระก็เลยเห็นหมาก็กินได้กาก็กินได้ เขาเอามาถิ่มซื่อๆตัวของดีๆก็มีก็พักกันเคลียร์กิน อันใดแซ่บๆก็กินกินบ่ต้องไปบิณฑบาตอิ่มปานยังมีแต่แน่แซ่บๆกินของผีที่เขาเอามาเฮ็ดเว้นให้ผีทีนี้ชาวบ้านเขาไปเห็นไม่พอใจ ไม่พอใจก็ไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็ไปฟ้องต่อพระพุทธเจ้าว่าสมณะสากยบุตรนี่เบียดเบียนเปตชนที่ล่วงลับไปที่เขาทำบุญหา ไปเฮ็ดหยังพระพุทธเจ้าไปหากินของเขาเขาบ่ได้ให้เจ้าของจักหน่อยเขาให้ผู้อื่นให้ญาติให้พี่น้องเอาผล ในคืนนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกประชุมพระสงฆ์ประชุมแล้วก็ถามผู้ใดแน่ไปกินอาหารที่เรียกว่าสลัทะอาหารอุทิศของเขา เขาเจ้าแจกเขาหาพ่อหาแม่ผู้ใดกินแน่อยู่ในพิภาษาองค์นั่นกากินองค์นี่กากินแต่ละองค์กินเกือบทุกองค์ที่อยู่ปราสาทห่วยมันบ่แม่นผู้เดียวตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกแต่นี้ต่อไปเธอทั้งหลายอย่าได้ไปกินของเช่นนั้น ภิกษุใดกินอาหารที่เขาไม่ได้เอาให้ตนเอง ล่วงลำคอเข้าไปต้องอาบัติปาจิตตี จากนี้ต่อไปเธอกินไม่ได้ถ้าเขายังไม่เอามาให้ไม่ประเคน เหตุเกิดที่ป่าช้าเกี่ยวกับการแจกข้าวของชาวอินเดีย หลังจากนั้นพระกินบ่ได้เลยคันบ่เอาไปเค้นให้ ตั้งอยู่ผลเค้นหรือยังคันว่าหันเค้นเบิดมือมือนี่นั่งมื่นตาไม่แมบอยู่นี่